สพฐ.ปลื้ม 61 เด็กเก่ง โชว์ฝีมือ ร่วมคัดเลือกนักแสดงโขนสุดยิ่งใหญ่แห่งปี รามเกียรติ์ ตอน พระจักราวตาร วันที่ 22 มิถุนายน 2567 ดร.เกศทิพย์ สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่า มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้กำหนดจัดการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ ตอนพระจักราวตารในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2567 นี้ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษา และเพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งทางคณะกรรมการจัดการแสดงโขน ได้จัดให้มีการคัดเลือกเยาวชนเพื่อเป็นหนึ่งในนักแสดงโขนเรื่องดังกล่าว โดยมีนักเรียนในโรงเรียนสังกัดสพฐ.ที่มีความสามารถด้านนาฏศิลป์โขน เข้าร่วมการคัดเลือกในระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 มิถุนายน 2567 ณ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ศาลายา จังหวัดนครปฐม รวมจำนวนทั้งสิ้น 61 คนใน 5 บทบาท ดร.เกศทิพย์กล่าวว่า โอกาสนี้ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนที่เข้าร่วมการคัดเลือกทุกคน ที่ได้ทุ่มเทฝึกซ้อมมาอย่างดี ขอให้ได้รับการคัดเลือกเพื่อเป็นนักแสดงโขนบนเวทีอันทรงเกียรติ และมีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองในวาระมหามงคลนี้ รวมถึงขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกฝ่าย ที่ให้นักเรียนได้ผ่านการคัดเลือกในปีนี้ ทั้งสิ้น 61 คนในรอบแรก ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วที่มีเพียง 20 คน เวทีนี้ถือเป็นเวทีที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียน โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาและสพฐ.และเป็นสนามมืออาชีพที่สุดของความใฝ่ฝันของนักเรียนที่มีความสามารถทางการแสดงโขน ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนดีมีความสุขตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคปท.ที่สนับสนุนทุกความฝันของนักเรียน ให้เขาได้แสดงศักยภาพตามความสามารถและความสนใจเพื่อก้าวไปสู่งานที่ชอบอาชีพที่ใช่ต่อไป